มะม่วงอยู่ไหนอะ
วิ่งไฟแดงก็วิ่ง
วิ่งโอ้มะม่วงโอ้ วิ่งวิ่ง มะม่วงอยู่ไหน
ลูกศรไปนะผมตามลูกศรตามลูกศร
อยู่นี่อยู่นี่นี่มันตามหลังฉันมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้มะม่วงฉันเหนื่อยมะม่วงฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยว้า
โอ้ยคนโดนกินมาแล้ว
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนยังเหลืออีกต้อง 63% แน่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ไอด้วยล่ะถ้าพร้อมรับชมคลิปแล้วไปดูกันเลย
เอาละเอาละกล้องพร้อมไหมกล้องพร้อมไหมกล้องถ่ายรูปพร้อมแล้วใช่ไหมโอเค action
เอ้ยจะต้องไปตีแกให้ได้เลยอี
อ้าวละโอเคโอเค cut ได้ cut ได้พวกนายแสดงได้ดีมากเลยแต่ว่าฉันขอมุมกล้องที่กว้างกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะเยกี้
อ๋อได้เลยได้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยอุ๊ย <coughs> อะไรอะ ฮัลโหล สวัสดี มีใครอยู่ไหมอะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหมอะฮัลโหลตายแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ก็แบบว่าอยู่ดีๆก็ถ่ายเอ๊ะอะไรอะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะไรอะนั่นใคร
คนหล่อ
ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนคุณเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงอะ
ไม่รู้อยู่ๆก็ว้ามาถ่ายหนังอยู่กับคุณเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นะคะทุกคนเรากำลังถ่ายหนังอยู่ดีๆแล้วก็เหมือนเราสะดุดล้มเฮ้ยมะม่วงมีตัวอะไรด้านหลังหนีหนีมะม่วงหนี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 อ้ายไม่ไม่ไม่อุ้ยมะม่วงโดนกัดไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลย หลบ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 ไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทันแน่ๆว้าย โอ้ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยระวังนะมะม่วงมะม่วงระวังนะเผื่อมันมีตัวอะไรดำๆเว้ยมะม่วงอุ้ยอุ้ยโอ้โห
หาบันได
หามุมหลบหามุมหลบเดี๋ยวหามุมหลบเดี๋ยวนี้หามุมหลบหามุมหลบหามุมหลบ
เฮ้ยเราหลงกันแล้ว
อยู่ด้านหลังคุณอยู่ด้านหลัง โอเคโอเคเราหลบไอ้ตัวนั้นมาได้แล้วตอนนี้นะคะทุกคนไอกับมะม่วงคือต้องหาบันไดหนีให้ได้อะไรอะ
This way ทางนี้
มะม่วงฉันกลัวมันตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ยเรา โอ้ยมี
ค่อยๆเดินนะอุ้ยหามุมหลบหามุมหลบหามุมหลบเดี๋ยวนี้
ทำไม
หามุมหลบหามุมหลบอุ้ยอะไรอะ
โอ้ย ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย
เดี๋ยวมันไม่ตามมาแล้วมันไม่ตามมาแล้วค่อยๆเดิน
ผม
อุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอะมะม่วงมันเป็นตัวดำๆใหญ่ๆอะ
ไม่รู้อ่านเอกสารไม่ทัน
หรือว่าในมันเป็นแบบเป็นตัวหัวเป็นกล้องทุกคนอุ้ยไฟแดง อะไรอะมะม่วงไฟแดงด้านหน้าไปเร็วอุ้ยแปลว่าในนี้เราแปลว่าเราติดในแบ็กรูมใช่ไหมเนี่ยมะม่วงอยู่ไหนอะ
อุ้ยไฟแดง วิ่งไฟแดงก็วิ่ง
วิ่งโอ้มะม่วงโอ้ วิ่งวิ่ง มะม่วงอยู่ไหน
ลูกศรไปนะผมตามลูกศรตามลูกศร
อยู่นี่อยู่นี่นี่มันตามหลังฉันมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้มะม่วงฉันเหนื่อยมะม่วงฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยว้า
โอ้ยคนโดนกินมาแล้ว ย่องเราต้องย่องตามว้าย
ใดๆก็คือตอนนี้เราต้องหาทางไปให้ได้นะมะม่วงว้ายไฟกระพุบกระพริบมะม่วงนายอยู่ไหนฉันหลงกับนายแล้วอะอุ๊ยได้ยินเสียงไอตัวดำๆนั้นกรีดร้องค่ะทุกคนแปลว่ามันกำลังไล่มะม่วงอยู่แน่ๆเลย
ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
โอ้ยเสียงร้องดังมากมะม่วง
จุ กมาสตาร์จุกมาสตาร์
นายทำอะไรทำไมมันร้องดังกันหลายตัวจังเลยอะมะม่วงอยู่ไหนอะมะม่วงอุ้ยนี่เจอทางเจอไฟฟ้าค่ะทุกคนโอเคเจอไฟฟ้าก็ไปทางไหนต่ออึบมองซ้ายมองขวาดีๆนะคะทุกคนโอ้ยมันอยู่ข้างกำแพงเลยอะเจอไฟสีแดงแล้วไงต่อตอนนี้เราต้องตามหามะม่วงค่ะทุกคนโถมะม่วงนายอยู่ไหนเนี่ยมะม่วงนายอยู่ไหนอะไหนอะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอคุณแล้วผมเจอคุณแล้ว
อะไรอะ ฉันเจอ
มัน
jump scare
งั้นคนละตัวกัน
เฮ้ยมะม่วงนายผิวปากเหรอทำไมฉันได้ยินเสียงผิวปาก
ผม ไม่ใช่ผม
เฮ้ย
มันหลอกคุณ
เอ้า มะม่วงอยู่ไหนอะเจอไฟสีฟ้าด้านหน้าค่ะทุกคน
ผมโดน ไล่อยู่เมื่อกี้เฮ้ยผมหลงแล้วหลงแล้วโอ้ยเจอไฟสีฟ้า
ดิส อุ้ยแปลว่ามะม่วงอยู่แถวๆนี้ค่ะทุกคน
เฮ้ยมัน ไอ้นี่มันเดินอยู่ตรงคำว่า this way ตรงไฟสีฟ้า
อุ้ยฉันอยู่ตรงคำว่า this way ตอนนี้เราแบบว่ามอง360องศาเลยค่ะทุกคนเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแป๊บนึงนะฉันลืมแล้วอะว่าอยู่ตรงไหน
เข้ามาแล้ว
คำว่า this way ไปไหนอะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมะม่วง
ผมโดนไล่อีกแล้ว
ตอนนี้เราทุกคนแบบว่าเอ้ยฉันเจอลูกศร โอเคตรงนั้นมีไฟสีฟ้าไฟสีชมพูตรงนึง
โอ้ยผมอยู่ตรงไฟสีชมพูมันกำลังไล่ผม
แป๊บนึงนะฉันกำลังไปหามะม่วง
ลูกศร ตามลูกศรเอ้ยผมเจอบันไดคุณ
ทำไมฉันไม่เห็นใครเลย
ตามลูกศรมาตามลูกศรมาผมอยู่ตรงบันไดแล้วผมปลอดภัยแล้ว
ลูกศรแล้วไปไหนต่ออ่ะเข้านี่ใช่ไหมตามลูกศรหรือว่าตรงไปอ่ะดูไม่เป็น
ตามลูกศรตามลูกศรมาตามลูกศรมา
อุ๊ยมะม่วงฉันเจอห้องอะไรเล็กๆก็ไม่รู้อะตรงนี้มีลูกศรหรือว่าเราต้องเดินตรงไปอะอยู่ไหนอะมะม่วง
โอ้ยผมอยู่ในช่องแอร์ผมขึ้นบันไดมาแล้วผมปลอดภัยแล้ว
ไม่ชินกับการที่แบบต้องมาเดินใน backroom คนเดียวเลยอะ
มันเฝ้ามันเห็นผมแล้วมันเฝ้า
อ้าวแล้วฉันจะไปไงตอนนี้ฉันหาทางให้ได้ก่อนเอ้ยเจอลูกศรแล้วค่ะทุกคน
มันเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินแล้ว
โอเคเจอลูกศรแล้ว
เฮ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัวคุณไม่ได้มีตัวเดียว
ฉันว่ามันมีมากกว่า2ตัวนะมะม่วงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเจอกับไฟสีแดงแล้วต้องไปไหนต่อตายแล้ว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 อุ้ย
ระวังระวังผมรอ่ดแล้วอ่ะ
นี เจอแล้วค่ะทุกคนเจอกับลูกศรอีกอันนึงปึ๊บ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ระวังระวังอยู่ตรงนี้
มะม่วงอยู่ไหนอ่ะอุ๊ยเราถือกล้องได้ด้วย
ถือกล้องตัวไหนอ่ะ
เอ้ยโอเคกล้องตัว Z นะมะม่วงอุ้ยพอถือกล้องแล้วแบบดูอะไรแบบเป็นเก่าๆไปหมดเลยอะไฟสีชมพูว้ายอุ้ยอะไรอีกแล้วอะโดน jump scare อีกแล้วมะม่วง อุ้ยอะไรอะ
โอ้ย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 
มันเป็นขีดๆอันดำๆตรงเนี้ยอยู่ไหนอะโอ้ยเจอลูกศรอีกแล้วโอ้
ผมแอบอยู่ ตามลูกศรมาตามลูกศรมา
ทุกคนคะคือแบบว่าบ่ได้เลยอุ้ยเสียงมันร้องทุกคนมันไม่ได้เลยที่แบบว่าเราต้องมาเดินตามหาลูกศรแล้วก็แบบว่าเราหลงกับมะม่วงอะตอนเนี้ยเจอลูกศรอีกอันนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ายโดนเจอแล้ว
สองสามตัวเนี่ย เฮ้ย คุณใกล้ถึงผมแล้วคุณใกล้ถึงผมแล้วมันไปทางนั้น
โอ้โดนเจอแล้วมันโดนเจอแล้วโอ้ยมะม่วงช่วยด้วยไอ้ โธ
โอ้ย่ คุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทางแล้วถ้าคุณตรงมาอีกนิดนึงคุณจะเจอกระได
แล้วคราวนี้ฉันก็ต้องเริ่มเดินใหม่เลยสิถ้างั้นน่ะ
อุ้ย คุณผมตก
อ้าว อ้าวอ้าวทำไม warp ไปไหนอะมะม่วง
อ๋อคุณก็ warp ใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันก็ warp อ้าว
โอ้เอานี่ไงเอารู้งี้ผมลงตั้งนานแล้ว
มะม่วง มะม่วงฉันกลัวมากเลยฉันกลัวกลัวโชว์หน้าหล่อทุกคนดูนี่สิคะคือตอนนี้ไอกับมะม่วงคือเข้ามาในท่ออะไรแปลกๆบางอย่างถือกล้องไว้เราจะเอาไปใส่ในรายการโจ อยู่กับรายการมะม่วงเห็นผีนะคะทุกคนตอนนี้โอ๊ยตกใจหน้าคุณมากเลยคุณหันหน้ามาสิหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาลองเอียงซ้ายสิเอียงซ้ายเอียงขวาคุณเอากล้องออกดิคุณลองเอากล้องไม่ใช่เอาไฟฉายออก คุณเอาไฟฉายออกแล้วคุณหันหน้ามา ไหนคุณลองเปิดรายการให้เราดูหน่อยสิคะ
เดี๋ยวเร็วรีบไป
ภาพแบบบรรยากาศคือดูแบบว่าน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราต้องเดินไปไหนต่อเดินตรงไปเรื่อยๆเหรอแต่รู้สึกว่าทางมัน
มันยาวยังเลย
ยาวแปลกๆไหมทางมันยาวแปลกๆไหมทุกคนใช่ไหมเอ้ยนี่ไงมะม่วงมีทางด้านหน้าเร็วๆๆๆๆไปไปเมื่อกี้คือแบบว่าไอแบบเจอไอ้ตัวดำๆใน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
BacKroom แบบโอ้โห มะม่วง คือเราจะไม่เจอตัวอะไรอีกใช่ไหมเนี่ยไหนดูซิมีจดหมายอะไรอีกอะคุณต้องหา6วาล์วทั้งหมด
ไม่รู้ หมุนวาล์ว6วาล์ว ให้น้ำท่วม
อะไรเหรอคุณเจออะไรอะว้าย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 อะไรอะอุ้ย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 หมุนมาหมุนมามะม่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมะม่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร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 มะม่วงเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมะม่วงมะม่วงช่วยด้วยช่วยด้วยมะม่วงอ้ายไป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 อุ้ยมานี่มานี่มานี่อ้า
ผมตัวเองยังไม่รอดเลย
เอ้ยอ้า เอ้ยโดนกินอะไรอะทำไมห้องมันไม่เหมือนเดิม
หมุนวาล์วเหรอหมุนวาล์วว้าย
อุ้ยอะไรอุ้ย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 เดี๋ยวฉันรอดเดี๋ยวฉันรอดเดี๋ยวฉันรอดนายไปเปิดวาล์วเลยนายไปเปิดวาล์วโอเคฉันรอก่อนฉันรอก่อนอุ้ย้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมุน โอ ยลอยยังไงมันวิ่งไล่ผมนี่
คุณดำน้ำหนีมะม่วงคุณดำน้ำหนี
โอ้ยมันดักเป็นด้วยมันดักเป็นด้วย
อู้ ไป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 
โอ้ไม่เนาะ อุ้ยทางตันชิบแล้ว
อึช ฉัน
อย่าไม่รู้
เจอท่อแล้วอึดหมุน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 ว้าย
ฟ้าโดนกิน
อุ้ยมะม่วงโดนดูดลงไปแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคโอเคโอเคตอนนี้นะคะทุกคนไอกับมะม่วงต้องหาทางเปิดวาล์วน้ำให้ได้บอกอุ้ยนี่เจอแล้วอีกวาล์วมะม่วงนายเปิดไปกี่วาล์วแล้วอันแรกนะเหมือนเห็นตรงทางกระดาษอันแรกมะม่วงเรายังไม่ได้เปิดหรือเปล่า
โอ้ยทางตัน อันแรกผมเปิดแล้ว
โอเคฉันเปิดไป2อันแล้วก็วาล์วตรงนี้
ร้อย อ๋ออันที่ยังเรายังไม่ได้เปิดคือมัน
อุ้ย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 
จะเป็นเรื่องจะเรืองแสง
อุ้ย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 โดนมันมามันมามันมา ว้าย ปีปลาดาวนักเกียรติก็อุ้ยมันมีฟันด้วยมะม่วงอุ้ยตายไม่เราไม่สามารถหันไปให้แบบน้องดูได้ไอ้ ไปหลบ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 เอ้ยดำน้ำหนีดำน้ำหนีไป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 
อยู่ตรงไฟสีแดงอยู่ตรงไฟสีแดง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดำน้ำหนีดำน้ำหนีเฮ้ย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 กลัวน่ากลัวทุกคนมันเป็นตัวปลาดาวโอ้โหมันตามฉันมาถึงนี่เลยอ้ายตัวอะไรอะอุ้ยเจอตัวอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้โอ้หยุด jump scare ได้ไหมขอร้องเถอะ sis โอ้ย อันนี้เปิดยังอันนี้มะม่วงเปิดแล้วค่ะทุกคน อันแรกแป๊บนึงนะมะม่วง
อุ๊ย เจอไฟสีแดง
ไฟสีแดงอะไรอะ
เฮ้ยอ๋อผมรู้ละเปิดวาล์วเพื่ออะไรผมรู้แล้ว
เปิดวาล์วเพื่ออะไรมะม่วงตอนนี้มันตามฉันอุ้ยมานี่เลยไอ้ปลาดาวเน่า
เปิดประตูเปิดประตูเปิดวาล์วเปิดวาล์วเพื่อเปิดประตู
อย่ามาไล่ไกลจ้าไอ้ปลาดาวอุ้ยไอ้ปลาดาวหกแฉกอีปลาดาวบ้านอะไรทำไมหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้ไป
รอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อน
อุ้ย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 หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดโอ้โอ้เอเนจีหมดอุ้ยโอเค มะม่วงมันตามมาติดๆเลยตอนนี้เราไม่รู้นะคะทุกคนว่าอุ้ยอุ้ยเปิดแล้วมะม่วงมันมีเสียงตืดๆมันเปิดแล้ว
ไฟกำลังไป
รีบมารีบมารีบมา
อุ้ย
อุ้ย
แย่ละแย่ละ
ตอนนี้เราต้องไปรอมะม่วงก่อนนะคะทุกคนจำทางได้ไหมจำทางได้ไหมมะม่วงเดี๋ยวเราจะยืนแบบเป็นหลักปักฐานให้ตรงนี้นะคะทุกคนมะม่วงจะได้รู้ว่า
แย่แล้ว
เราอยู่ตรงนี้มะม่วงอยู่ไหนทุกคนตอนนี้เราไม่เห็นมะม่วงเลย
น่าจะอยู่แถวๆตรงแรกละ
ลองเปิดกล้องดูนะคะทุกคนเผื่อแบบเราจะเห็นมะม่วงมากยิ่งขึ้นคือในห้องนี้นะคะทุกคนมันเป็นแบบว่าเป็นปีศาจปลาดาวอ่ะทุกคนมันจะเป็นตัวดำๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะน่าเกลียดมากเลย
มืดมัวมันไก่ตาฟาง
นี่ไงมะม่วงมะม่วงหันหลังมานี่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 อยู่นี่อยู่นี่นี่มาเร็วๆมาเร็วๆอุ้ยมะม่วง
กว่าจะรู้
ถ่ายวิดีโออุ้ยมะม่วงแบบหน้าหล่อวิ่งมาเลยค่ะทุกคนไปเข้าไปเร็ว
ใจแทบสลาย โอ้ยไม่มีเวลามาเล่นแล้วเร็วเร็วว้าย
เข้าไปมะม่วง ดำลงไปอุ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยอ๋อกล้องนี่เหมือน
อุ้ย
night vision เลยคุณใช้แทน night vision ได้
เราต้องลงไปเรื่อยๆเหรอโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอีกห้องนึงแล้ว ห้องอะไรอ่ะ
เหม็นเหว
อุ้ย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 ไหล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 
ทำไมดูเหมือนว่าเราไม่ได้ตกลงไปเราคานเอามากกว่า
ติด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  โอ้ มะม่วง
โอ้ย
อ้าว ห้องอะไรอีกแล้วอ่ะ
ห้องใหม่แล้ว
เหมือนเป็นห้องแบ็กรูมเลยอ่ะทุกคน
เนี่ย